แล้วก็ใส่เลือดไก่แล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม วันนี้ปู่โรจน์จะพามากินเนี่ยครับผม ขนมจีน แกงเขียวหวาน หรือแกงเขียวหวานราดขนมจีนครับผม มาได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินแกงเขียวหวานใส่ขนมจีนแซ่บๆครับ ก่อนอื่นปู่โรจน์ก็ต้องขอฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผม กดกระดิ่งครับเพื่อปู่โรจน์ กินแซ่บเลยนะครับ เด้อ มาครับ วันนี้มีเมนูแบบนี้เลย ตักมาเป็นหม้อเลยครับ นี่ ครับผม แกงเขียวหวาน ตักมาเป็นหม้อเลย เดี๋ยวนะครับอุ้ยกำลังร้อนๆเลยครับผมดูนี่ โอ้หลาดเลยครับไอกำลังขึ้นเลยใส่กะทิข้นๆครับผมเทหาดเลยครับ นู่ โอ้โห กินหมดก็ได้ เนอะ โอ้โหอลังการเลยครับ งานนี้ครับเต็มถ้วยเลยครับผม มาครับผม มากินแกงเขียวหวาน ขนมจีนแกงเขียวหวานพร้อมกันครับ ดูครับดู ชิมน้ำมันก่อนครับ คน เข้มข้นมาก ดูครับ อร่อยมาก แล้วก็ใส่เลือดไก่แล้วครับผม จอก มันๆครับ มันกะทิ ออกมันๆหวานๆเค็มๆครับผม โอ้เหมาะขนาด นี่ครับผม ใส่เลือดไก่ครับ เหมาะครับผม ข้นๆ ทำแต่ครับ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้ใส่ตีนไก่ครับ ใส่แต่เนื้อมัน สะโพกน่อง น้ำกะทิแบบข้นๆเลยครับ เหมาะขนาด ใครได้กินรับรองไม่ผิดหวังครับฝีมือสุดๆสุดยอด ความเข้มข้นความอร่อยกันมันอยู่ที่ความเข้มข้นครับอยู่ที่กะทิ เลือดไก่ เข้มข้นมาก พ่อแม่พี่น้องลองไปทำกินกันดูนะครับเด้อ อู้ สะใจดีครับผม มัน เข้มข้น หอมน้ำพริกแกงครับ ครับ เหมาะ นี่มะเขือ ล้ำล้ำ อร่อยมาก ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ถ้ากินบ่สุภาพบ่เรียบร้อยครับผม พอดีมันต้องซดน้ำครับ เสียงอาจจะดังไปหน่อยหนึ่ง พริกกินทั้งหมดครับ มันนัว มันนัว มันมันครับ พอแล้วครับผม กินแตงล้างคอ โอ้ เหมาะขนาดครับผม ลำๆ ครับ เข้มข้น วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์ กินแซ่บนะครับเด้อ กินบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็ต้องขออภัยครับผม ฝากช่องปู่โรจน์ กินแซ่บ ฝากกดติดตามครับ ให้กำลังใจครับผม จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผม วันนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม